ฟังนะเรื่องนี้แม่งคือเรื่องจริงเว้ย คนทำดีมักโดนด่า คนช่วยคนฟรีมักโดนด่า จุ๋มมิรันตีออกมาเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือค่าใช้จ่ายตามศรัทธา ก็มีที่โดนด่า แต่สิ่งที่จุ๋มทำเพราะจุ๋มมีเหตุผล เหตุผลจุ๋มคืออะไร วันที่จุ๋มติดหนี้30 ล้าน จุ๋มไปดูดวง จุ๋มต้องจ่ายค่าครูแล้ว 999 หมอดูบอกดวงตกดวงแย่ดวงไม่ดีชีวิตเป็นหนี้นะ ก็จะต้องจ่ายอีก 9,999 ในเมื่อเงินจะกินยังไม่มีอะแล้วจะทำยังไงอะจุ๋มก็ไม่แก้ พอไม่แก้เสร็จจุ๋มก็ค่อยๆหาวิธีด้วยตัวเอง เช่นการล้างเนื้อสัตว์ การจุดธูป16 ดอก การจุดธูป36 ดอก การบูชาแม่สาริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จุ๋มได้แนะนำทุกๆคนไป มันเป็นเทคนิคและวิธีที่จุ๋มแก้ในวันที่จุ๋มเป็นหนี้แล้วชีวิตจุ๋มผ่านมาได้คำถามต่อจุ๋มแล้วทำไมจุ๋มถึงจะต้องมาเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือให้ฟรี เหตุผลเพราะสัจจะวาจา